สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ เนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่ 2 Part ที่ 1 EP ที่ 11 และ 12 รวมกันนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ เราจะหยิบยกเนื้อหาตรงไหนที่น่าสนใจ ข้อมูลตรงไหนที่มีรายละเอียดเพิ่มเติม หยิบยกนำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมให้มากขึ้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้ว ก็ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะมีการพูดก่อนนะครับว่าอาจจะมีการพูดสลับกันระหว่างฟิตและซิลฟี่นะครับ แต่ก็ให้เข้าใจกันนะครับว่าคือคนคนเดียวกัน ในตอนที่อาเรียวบอกกับซิลฟี่ว่าฉันเองก็เบื่อหน่ายกับท่าทางเก๊กๆกากๆของเธอเต็มทนแล้วค่ะคำพูดนี้ไม่ใช่คำพูดจากใจจริงของอาเรียวเลย เธอไม่ได้เบื่อ มีหงุดหงิดอยู่บ้าง แต่เธอไม่ได้เบื่อที่ซิลฟี่เป็นแบบนี้เลยสักนิด ซึ่งจากการที่ดูเรใกล้ชิดกับนานาโฮชิจนไม่ค่อยได้พบกับฟิต เธอเลยทนดูฟิตหดหู่อยู่ทุกวันไม่ไหว และนั่นก็ทำให้อาเรียวต้องบีบบังคับฟิตอย่างที่เราเห็นกันในอนิเมะนั่นเองครับ ในตอนที่อาเรียวพูดกับฟิตว่า เธอมีเรื่องที่อยากทำอยู่ไม่ใช่หรอ ในใจฟิตนั้นกลุ้มใจ เรื่องที่อยากทำที่ว่านี้ มันทำไม่ได้เพราะมันทับซ้อนกัน อย่างแรกคือกลัว เพราะคิดว่าลูเดียสอาจจะลืมเธอไปแล้วก็ได้ อีกอย่างหนึ่งคือ ความนึกคิดที่มีต่อเพื่อนที่อยู่ตรงหน้า พอนึกถึงเรื่องที่อยากทำให้สำเร็จซิลฟี่ก็อยู่ห่างจากอาเรียวไม่ได้ มันเท่ากับเป็นการหักหลังพวกพ้องที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมา พยายามไปสู่เป้าหมายร่วมกัน และในตอนที่ซิลฟี่พูดว่านั่นมันเป็นการหักหลังนะ อาเรียวก็ได้ตอบทันควัน เธอตอบไปว่าไม่หรอก ไม่ได้หักหลังสักหน่อย ในทางกลับกัน ถ้าเราผูกมัดเธอเอาไว้ตอนนี้ เราต่างหากที่เป็นคนทรยศคำยืนกรานของอาเรียว ถ้าเป็นที่อัสราคงใช้การไม่ได้ อาเรียวเป็นเจ้าหญิง ส่วนซิลฟี่เป็นลูกสาวนายพราน ตอนนี้มีสถานะเป็นเจ้าเวทคุ้มกัน แต่ถึงอย่างไรก็ไม่เท่าเทียมกันอยู่ดี แต่ที่อยู่ตอนนี้คือลาโน อาเรียวมาที่นี่ในสภาพที่ไม่ต่างจากการถูกปล่อยเกราะ และด้วยแบบนี้เอง อาเรียวจึงสามารถพูดออกมาได้อย่างจริงใจ ตัวซิลฟี่เองก็ไม่ถึงกับจงรักภักดีต่ออาเรียว แต่ยอมรับว่าเป็นคนที่คู่ควรต่อการเชื่อฟัง ถึงขนาดที่ว่าถ้าถูกขอร้องให้เสียสละตัวเองซิลฟี่ก็คงยอมทำแต่โดยดี ในตอนที่ฟิตไปตามหาลูเดียสในโรงอาหาร เธอเห็นรอยยิ้มของลูเดียสขณะกำลังคุยกับบาดีกาดี ในเรื่องที่จะทำ figure ของคริสซิลิก้า ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของลูเดียสที่แสดงออกมานั้น นั่นเป็นใบหน้าที่ชั่วร้ายสุดๆ ที่ราชวังของอัสรา ก็มีคนที่ยิ้มด้วยใบหน้าแบบเดียวกับลูเดียสอยู่ นั่นคือเสนาบดีชั้นสูง ดาริอุส ที่เป็นคนไล่ต้อนพวกอาเรียวและซิลฟี่สำหรับพวกเธอ เขาเป็นคนที่ยกโทษให้ไม่ได้ แต่แม้ลูเดียสจะมีใบหน้าเมื่อยิ้มเหมือนกับดาริอุส ซิลฟี่ก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไรหรอก เพราะถ้าเป็นลูเดียสนี่น่าจะเป็นรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ของคนฉลาด เรียกกันได้ว่าอวยสุดๆกันไปเลย ความรักมันบังตาหมดแล้วซิลฟี่ สำหรับดอกไม้ที่ฟิตนำมาเป็นข้ออ้าง ในการพาลูเดียสเข้าไปในป่าลูกเห็บ ดอกไม้นั้นมีชื่อว่าฟรีสฟริน มันเป็นพืชที่จะบานในช่วงเฉพาะฤดูหนาว และดอกของมันสามารถนำมาใช้เป็นยาบำรุงได้อีกด้วย และถ้าใครจำได้ ก่อนหน้านี้ลูเดียสได้พูดว่า หากเป็นคำไหว้วานของรุ่นพี่ฟิตต่อให้เป็นปราสาทลอยฟ้า ผมก็จะสอยลงมาให้ดูเองครับ ในส่วนตรงนี้นะครับไม่มีในนิยาย แต่มันน่าจะหมายถึงการ spoil ในเรื่องในภาคต่อไป ที่ก็จะเกี่ยวข้องกับปราสาทลอยฟ้า และราชามังกรเกราะเพอร์กิอุส แหวนที่ฟิชใช้ในการส่งสัญญาณ แหวนวงนี้เป็นอุปกรณ์ที่อาเรียจะสวมติดตัวอยู่เสมอ พอพูด keyword สีก็จะเปลี่ยนไป ขณะเดียวกันสีของแหวนที่เป็นคู่กัน ที่อยู่ห่างออกไปก็จะเปลี่ยนสีด้วย แต่ถ้าอยู่ห่างกันมากเกินไปก็จะไม่มีผล ซึ่งแน่นอนว่าอาเรียวให้ฟิตยืมมาใช้เป็นการเฉพาะ สุดท้ายนะครับ ยาโดปที่ลูกให้ซิลฟี่เอาไปใช้กับลูเดียส ยานี้มันเป็นของที่ทำขึ้นในเขตฟิตตอเมื่อสมัยก่อนทำจากกลีบดอกบาทิลุส และนายกเทศมนตรีแห่งโลอา เป็นผู้ผูกขาดกรรมวิธีการผลิต หลังจากที่เขตฟิตตอล่มสลายไปทำให้ไม่สามารถผลิตได้ และวิธีการผลิตก็ยังคงเป็นปริศนาทำให้มันเป็นหนึ่งในของที่หายากมากเลยครับ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ของเนื้อหาส่วนเสริม และข้อมูลเพิ่มเติม ที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นที่ 2 part ที่ 1 EP ที่ 11 และ 12 รวมกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนั้นทำคลิปต่อไป และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยาก support พวกผม ตอนนี้ช่องผมนั้นมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ